ครับผมก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่าง แล้วก็FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ย้ายไปอยู่ที่ช่อง หัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆนะครับ พอดีเพิ่งปิดร้านเสร็จนะครับเพิ่งปิดร้านเสร็จนะครับ ก็ นะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะปิดร้านนะครับ ก่อนที่จะปิดร้านนะครับเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มีสารเคมีบางชนิดผสมมาในน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยมันจะเป็น2ชั้นอยู่สังเกตไหมนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อไปใส่อุปกรณ์การเกษตรนะครับ เพราะช่องนี้ก็จะอยู่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่น้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเขย่าปั๊บ นะครับ มันไม่ลงมาในทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำนะครับ เพื่อนๆเขย่าปั๊บ1 2 3 4 5นะครับ ประมาณนี้ลงมาเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าไอสารเคมีที่ผสมอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำมันตัวนั้นนะครับเพื่อนๆสารเคมีที่ผสมอยู่ในน้ำมันนะครับ เบากว่าน้ำแต่หนักกว่าน้ำมันนะครับ แต่ไม่รู้เป็นอะไร แต่ที่แน่ๆหายใจไม่ออก นะครับ หายใจไม่ออกแสบตาหายใจไม่ออกแสบตาแสบจมูกนะครับ สูดเข้าไปเป็นกลิ่นเข้าไปขึ้นสมองเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยให้ระวังอันตรายนะครับ เอานะครับ ปิดร้านแล้วเดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันนะครับ ไปดูหอยปังกันนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงครับค่ำคืนนี้นะครับ ครับเพื่อนๆก็มาแล้วที่หลังบ้านนะครับ ก็ อย่างที่ บอกไว้นะครับ ก็ จัดไปแล้วนะครับ4ฟอง4ลังนะครับ กับไข่หอยปังนะครับเพื่อนๆไข่หอยปัง4ลังนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ฟองน้ำมา ชุบน้ำทับไว้เลยนะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้เขานะครับ มัวแต่ซ่อมรถอยู่นะครับ ก็ดึกๆก็ไม่ดึกหรอกราวๆทุ่มกว่าๆนะครับเพื่อนๆก็ นะครับ หลังจากที่ เราเอาก้อนหินมาใส่นะครับเพื่อนๆก็รู้สึกว่า จะขึ้นมาไข่นะครับนี่นะครับ ก็จะขึ้นมาไข่แล้วนะครับ ก็เลือกพื้นที่ไข่อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีหินนะครับ ไม่มีก้อนหิน ไม่ค่อยอยากจะขึ้นมาไข่ขึ้นมาแล้วเหมือนกับหาที่ไข่ไม่ได้ นะครับ ก็เลยเอาก้อนหินมาใส่ทีนี้พอก้อนหินมาใส่รู้สึกว่าไข่ดี ขึ้นมาไข่แล้วนะครับ เมื่อวานได้หนึ่งฟองแล้วกันนะครับ เรียกเป็นฟองแล้วกันนะครับ วันนี้ นะครับเห็นขึ้นมาอีกแล้ว1ตัว พรุ่งนี้อาจจะเห็นไข่นะครับ อีกสักฟองนะครับเพื่อนๆ ก็นี่แหละนะครับ หอย หอยหอย นะครับ นี่นะครับ ก็มารอบดึกครับเพื่อนๆก็มีเวลาว่างยามเย็นอย่างนี้แหละนะครับ มาสำรวจนะครับ ให้อาหารไปช่วงบ่าย 3นะครับกินหมดไหมนะครับถ้ากินไม่หมดก็จะเห็นร่องรอยอยู่แถวๆนี้แหละ นะครับมันคงยังไม่ละลายหรอกนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ได้แสงแล้วก็มุดน้ำเลยทันทีนะครับนี่เจอแสงนะแสงมันเป็นความร้อนมันจะมุดน้ำหนีนะครับ อายเป็นตาหน่ายครับพี่น้องนะครับอายกล้องนะครับ นะครับบางส่วนเขาก็จะมุดอยู่ข้างในนะครับข้างในผ้าตรงนั้นนะครับ ข้างละ10ตัว20ตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราทำผ้านี่มันป่องไงนี่มันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาดันไว้ดีๆนะครับตั้งแต่แรกนะครับออกแบบผิดพลาด นะครับ ไม่รบกวนเขาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ เย็นๆก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าการที่เราเอาก้อนหินมาวางนะครับทำให้ เขาจะขึ้นมาเลือกที่ไข่ได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะย้ายก้อนหินจากบ่อนี้นะครับไปลงบ่อโน้นทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆว่างๆเราก็มาอยู่หลังบ้านก็ นะครับคลายเครียดไปอย่างหนึ่งนะครับมาเห็นน้ำเห็นปูเห็นปลานะครับผ่อนคลายไปในตัวนะครับเพื่อนๆนะครับเราไปหมกมุ่นอยู่แต่กับ งานซ่อมบางทีเรามันเหนื่อยมันล้ามันเครียดทางสมองนะครับ เครียดทางสมองก็มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่อย่างนี้เห็นน้ำใสๆเห็นปูเห็นปลานะครับ มันก็ผ่อนคลายลงไปนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ ใครอยากทำก็ทำไปเลยนะครับเหมือนผมนะครับ ไม่เสียหายนะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้กินก็ได้นะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้ สมาชิก ทุกท่านทุกกลุ่มนะครับ วันนี้ นะครับ ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆเผื่อไม่แน่เด้อ นะครับอาจจะรุ่งเรืองก็ได้เด้อนะครับ อาจจะรุ่งก็ได้นะครับมันไม่แน่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไปต่อได้ดีกว่างานซ่อมก็ได้นะครับ ถ้ามันไปต่อไม่ได้อย่างน้อย เอาน้ำลงเอาปลามาปล่อยยังได้กินปลานะครับ นะเพื่อนๆนะครับมันไม่เน่าไม่เสียง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ จะไข่ไหมน้อนะครับไอ้ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ